วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้คุณเข้าใจชีวิต และจักรวาลได้ลึกซึ้งกว่าที่เคย หลายคนอาจจะคิดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นเรื่องยากเข้าใจยากต้องไปวัดต้องนั่งสมาธิ แต่จริงๆแล้วพระพุทธองค์ทรงเป็นนักเล่านิทานชั้นยอด ท่านใช้วิธีเล่าเรื่องอุปมา เพื่อให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรา เข้าใจหลักธรรมะที่ลึกซึ้งได้ ทำไมคุณถึงต้องฟังเรื่องนี้จนจบ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเปิดเผยนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆ แต่มันคือรหัสลับที่พระพุทธเจ้าซ่อนไว้ เพื่อให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตและจักรวาล ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพัฒนาตัวเอง อยากค้นหาความหมายของชีวิต อยากเข้าใจโลกและจักรวาลในมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เรื่องราวที่เรากำลังเล่านี้จะทำให้คุณตาสว่าง และมองเห็นโลกในมุมมองใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เชื่อหรือไม่ว่าในพระสูตรหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีเรื่องราวมากมายที่ซ่อนความลับของจักรวาลเอาไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องกฎแห่งกรรม หรือเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่ยังมีความลับอื่นๆอีกมากมายที่รอให้เราไปค้นพบ ลองนึกภาพตามพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพมีเหล่าสาวกอมานั่งฟังธรรมะ ท่านไม่ได้สอนด้วยศัพท์ยาก แต่ท่านกลับเล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องชาวนาเรื่องพ่อค้าเรื่องสัตว์เรื่องต้นไม้ เรื่องราวเหล่านี้ดูเหมือนง่ายแต่กลับซ่อนความหมายที่ลึกซึ้ง เหมือนกับรหัสที่ต้องใช้ปัญญาในการถอด และวันนี้เราจะมาช่วยคุณถอดรหัสไปพร้อมๆกัน เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอัคคัญญสูตร พระสูตรที่เล่าถึงจุดเริ่มต้นของโลก และจักรวาลในมุมมองของพระพุทธศาสนา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่านี้ อาจจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับโลกและจักรวาลไปตลอดกาล ในอัคคัญญสูตรพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่า โลกนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้าองค์ใด แต่ท่านเล่าถึงกระบวนการที่โลกค่อยๆก่อตัวขึ้น จากความว่างเปล่า จากธาตุต่างๆที่มารวมตัวกัน จนเกิดเป็นโลกเป็นดวงดาวเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ และแน่นอนเป็นมนุษย์ มันเหมือนกับทฤษฎีการระเบิดครั้งใหญ่ในทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกว่าจักรวาลเริ่มต้นจากจุดเล็กๆจุดเดียวแล้วระเบิดออกมา น่าทึ่งไหมล่ะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนกลับสอดคล้องกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นยังมีรหัสลับอีกมากมาย ซ่อนอยู่ในอุปมานี้ และในพระสูตรอื่นๆ ถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกแห่งปัญญา ที่พระพุทธเจ้าได้มอบไว้ให้แก่มวลมนุษยชาติ ในอัคคัญญสูตรยังเล่าต่อไปถึงการเกิดขึ้นของมนุษย์กลุ่มแรก พวกเขาไม่ได้เกิดมาจากดิน หรือกระดูกเหมือนในบางความเชื่อ แต่พวกเขามาจากพรหมโลกโลกของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ที่มีแสงสว่างในตัวเองไม่ต้องกินอาหารหยาบสามารถลอยไปในอากาศได้ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีมนุษย์คนหนึ่งเกิดความอยากรู้อยากเห็น ลองชิมของอร่อยจากพื้นดินที่มีลักษณะคล้ายกับนมข้นหวาน เมื่อได้ลองชิมก็ติดใจในรสชาติชวนให้คนอื่นๆลองชิมบ้าง จากนั้นมนุษย์เหล่านั้นก็เริ่มกินของอร่อยจากพื้นดินเป็นอาหาร ร่างกายที่เคยมีแสงสว่างก็เริ่มหยาบขึ้น ลอยไม่ได้เหมือนเดิม ต้องอาศัยอยู่บนพื้นดิน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งมีชีวิตชั้นสูงกลายเป็นมนุษย์ปุถุชน ที่ต้องพึ่งพาอาหารและมีกิเลสตัณหา ลองคิดตามดูเรื่องราวนี้สอนอะไรเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกสนุก แต่มันคือสัญลักษณ์ที่พระพุทธเจ้าต้องการสื่อ ของอร่อยจากพื้นดินก็คือตัวแทนของกิเลส ความอยากความติดใจในรสชาติ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่ผูกมัดเราไว้กับโลกนี้ เมื่อเราติดอยู่ในกิเลสเราก็สูญเสียความเป็นอิสระ เหมือนกับมนุษย์ในยุคแรกที่สูญเสียแสงสว่างในตัวเอง และไม่สามารถลอยได้ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ ในพระสูตรยังเล่าต่อไปถึงการเกิดขึ้นของความแตกต่าง เมื่อมนุษย์เริ่มอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก็เริ่มมีการแบ่งแยก มีการแบ่งชนชั้นวรรณะมีการแย่งชิงทรัพยากร เกิดเป็นความขัดแย้งความไม่เท่าเทียมและความทุกข์ต่างๆตามมา นี่คือภาพสะท้อนของสังคมมนุษย์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าไม่ได้เล่าเรื่องนี้ เพื่อให้เราเชื่อว่าโลกเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆ แต่ท่านต้องการให้เรา เห็นถึงวงจรของความทุกข์ที่เกิดจากกิเลสและความไม่รู้ และท่านยังชี้ให้เห็นว่าทางออกจากวงจรนี้ ก็คือการดับกิเลสด้วยการปฏิบัติตามหลักปฏิบัติแปดประการ ซึ่งเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น และความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก เรื่องราวในอัคคัญญสูตรจึงไม่ใช่แค่เรื่องกำเนิดโลก แต่เป็นเรื่องราวของการเดินทางของจิตวิญญาณมนุษย์ จากความบริสุทธิ์ไปสู่ความมัวหมอง และกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์อีกครั้งด้วยปัญญาและการปฏิบัติ เรามาดูอุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน อยู่ในจักกวัตติสูตรพระสูตรที่เล่าถึงผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ในอุดมคติ พระเจ้าจักรพรรดิคือผู้ปกครองโดยธรรมะ มีจักรแก้วเป็นอาวุธไม่ใช่จักรที่ใช้รบราฆ่าฟัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของธรรมะ จักรแก้วนี้จะปรากฏขึ้นในยุคที่ผู้คนมีศีลธรรม บ้านเมืองสงบสุขไม่มีความขัดแย้ง แต่เมื่อใดที่ศีลธรรมเสื่อมถอย จักรแก้วก็จะหายไปความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น นี่คือภาพสะท้อนของกฎแห่งกรรม เมื่อเราทำดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราทำชั่วสิ่งชั่วร้ายก็จะตามมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นกฎแห่งเหตุและผล รัตนเจ็ดประการที่พระเจ้าจักรพรรดิครอบครอง ก็มีความหมายแฝงอยู่ได้แก่จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้วคหบแก้ว และปรินายกแก้ว สิ่งเหล่านี้หมายถึงคุณธรรมต่างๆ เช่นความยุติธรรม ความเมตตาความอดทนปัญญา คุณธรรมเหล่านี้คืออาวุธที่แท้จริง ที่ช่วยให้เราเอาชนะความทุกข์และสร้างความสุขที่ยั่งยืน ลองคิดดูถ้าเราทุกคนมีจักรแก้ว คือมีคุณธรรมอยู่ในใจโลกนี้จะเป็นอย่างไร คงไม่มีสงครามไม่มีการเบียดเบียนไม่มีความยากจน มีแต่ความสงบสุขและความเจริญ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายึดติดกับเรื่องราวเหล่านี้ ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ท่านต้องการให้เราเห็นถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่ว่าธรรมะคือสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างสันติสุข ทั้งในระดับบุคคลและระดับสังคม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง ด้วยการฝึกฝนจิตใจให้มีคุณธรรม เหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิที่มีจักรแก้วเป็นอาวุธ เราก็สามารถมีธรรมะเป็นเครื่องนำทางชีวิต และเมื่อเรามีธรรมะ เราก็จะกลายเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างและโลกใบนี้ เรื่องราวอุปมาในพระสูตร ไม่ได้มีไว้เพื่อให้อ่านเอาสนุกหรือเพื่อท่องจำไปสอบ แต่มีไว้เพื่อให้เราฉุกคิด เพื่อให้เรามองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน นำปัญญาที่ได้จากคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใช้ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวม ธรรมะสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งสิ้น เหมือนกับแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราเดินไปในความมืด และเมื่อเราเข้าใจความจริงที่ซ่อนอยู่ในอุปมาเหล่านี้แล้ว เราก็จะพบว่าความลับของจักรวาลไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันอยู่ในตัวเรานี่เองอยู่ในจิตใจของเรา อยู่ในการกระทำของเราในทุกลมหายใจเข้าออก ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันเหมือนใยแมงมุม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างมีเหตุมีผล และตัวเราก็คือส่วนหนึ่งของจักรวาล เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของธรรมะ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราก็จะเลิกโทษโชคชะตา เลิกโทษสิ่งภายนอกแต่หันกลับมามองที่ตัวเอง หันมาพัฒนาตัวเอง หันมาฝึกฝนจิตใจ ให้มีสติปัญญาและมีความเมตตา คุณเคยอ่านหรือได้ยิน อุปมาเรื่องไหนในพระไตรปิฎกแล้วรู้สึกว้าวบ้างไหม ลองมาแชร์กันในความคิดเห็นด้านล่างนี้ เผื่อว่าเรื่องราวของคุณอาจจะจุดประกายให้ใครอีกหลายคน ได้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้แสงสว่างแห่งปัญญาจงนำทางชีวิตของคุณ ให้พบกับความสุขและความสงบที่แท้จริงตลอดไป